สวัสดีค่ะ ยายนงค์คนบ้านนา บ่มีแนวกินแลงค่ะมื้อนี้ บ่มีแนวกินแลง เลยมาหาหน่อไม้ นี่หาหน่อไม้อยู่สวนหลังบ้าน หม้องนี้ก็มีอยู่กอเดียวค่ะ แต่กินหมดปีเด้ค่ะ กินหมดปี เกิดอยู่หมดปีหมดสัตว์ เอาถิ่มสางลงถิ่มตัดลงถิ่มหลายเที่ยละ จงไว้ ต้นเดียวสองต้น แต่ก็ได้กินหมดปี เกิดอยู่ตลอดเวลา พี่น้องเอ้ยเบิ่งเกิดอยู่ตลอด ปีตลอดชาติ นี่เนี่ยแบบนี้แหละค่ะถ้ามันหกก็สางออก มันหกมากก็สางออกตัดออก เกิดเกิดดีดีก็ไผ่อัน นี่
กิมจู
กิมจุง นี่ กิม
มาทางพี่ก็
ฮะ
ทางพี่
เดี๋ยว เห็นไหมคะ
นอนนึง
บ่มีแนวกินเสร็จแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีแนวกิน เลยมาหาหน่อไม้แกง มีอัน จักหน่อทางพุ่น โอ้ พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง หน่อใหญ่เลย เดี๋ยวมา เอออืม อืม แล้วมันสิกินหมด ปาดหน่อนั่นเองพุ่น
ป้า
ฮะให้เออ
ป้า
แม่เบิ่ง
มีตะเกียบ
เพี้ยล่ะเนาะมันเอง พี่น้อง อุ๊บ มันคือเพี้ยหลายคักแท้ เพี้ยหลายคักแท้ สมพ่อผักมันไอ้นี่เนาะ มัน
มันสิเข้าหน้าหนาวเป็นสิ
แม่นถ้ามันแรงมากก็จั่งซี้ล่ะนี่ โอ๊ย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 
โอ้เอานี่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 
เพี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยไปพุ่นใต้สังกะสี
เออเออ โอ้ยพุ่น
เอาบอกว่าถอยไปใต้
ถอยแล้วแม่ พี่น้องมึง ปาดปาดปาด เพี้ยอีหยังจะมาหลายคักแท้พุ่นน่ะ
นี่ก็ไป
มันคือมักอยู่นำกอไผ่ฮะ
แซ่บ
โอ้ เผาบ่จัก อัน เผาซุปบ่
เออเผากับผู้อื่นไปละอันนี้แข็ง
ก็นั่นแล้วมื้อนี้แกงแกงแค่หน่อเดียวก็กินบ่หมด เปิดเกิดลายโอ้เสียขูลง ขบขบอยู่ว่าหัน นั่นนั่นนั่นเนี่ยเนี่ยนอนยาวๆเนี่ยนั่น
ไม่กิน
ตัดลงมาเลย
กินได้อยู่ติ
ได้ตัดเอาสูงสูงพุ่นพุ่นไหมเหลืองเหลือง พุ่น เออมันค่อยพอเกิดหลาย ตัดเอาสูงสูง เอาไว้หลายต้นมันมันก็หกคือเก่า โอ้จะแม่นตัดอันยาวคักตัดเอาไปปลายมันตัว
เอา มันบ่ได้ขึ้นยาก
ฮะ
บ่ได้ขึ้นไปยาก
เออตัดน้ำเออนั่นนะ
บางพี่น้อง
นี่นี่นี่อีกอันหนึ่งนี่นอหนึ่งนี่
คนพี่น้องหลายบ่
นั่นละ นั่นละนอหนึ่ง ปอกไปแต่พี่แหละมันค่อยบอกหก
นี่นี่บ่ได้ยุงหลาย ไปไปพุ่นยุงหลาย
ฮะ ยุ่งละ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยุงกัด นอนหน่อยหน่อยน้ำมันนี่หาเหมือนเลยตีตาแว่น นั่นเดี๋ยวคือปล่อยให้มันยาวกันอันนอนน่ะ มีอยู่กอเดียวมองนี่ กินหมดปีหมดสัตว์
ไปเพิ่นเบิ่งนั่นนี่
ฮะ
ไปให้เพิ่นเบิ่งนี่
เดี๋ยว ว่าสิย่างไปทางพุ่นกะย่านลม
อาทิตย์เดียวก็ได้กิน
อาทิตย์เดียวเท่านั้นเกิดขึ้นมาอีก มาปอกตากแดดจังซี่ติ อืม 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 สามารถสิกินหมดสอง แกงสองนอก็กินบ่หมดดอกสองตายายนี่ นอ นอไอ้นั่นทางนั้น เออเออพุ่นน่ะเพียโอ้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 ย เอามาน้องสั่นเอามา อ่ะ โอ้ย มีแต่เพียยายน้องพามาเบิ่งสำนีกันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ เอ่อ จะไปเอามีด มาปอกอยู่นี่ล่ะถือไปใจ นอมันเปลือกมันมีแต่เพียโพด ไปเอามีดกันเด้อตา
นี่เดี๋ยวนี้
ฮะ
นี่เด้
อ๋อ